สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Principal Investment Opportunities นะคะ รายการที่จะพาคุณมาค้นหาโอกาสการลงทุนทั่วโลกเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะทุกท่านอยู่กับดิฉันค่ะนิกกี้ธิดารัตน์เจริญวุฒิค่ะ จากทีม Investment Specialist นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะในหัวข้อที่มีชื่อว่า FED จะขึ้นดอกเบี้ย แล้วเอเชียจะไหวไหมอ่าหลังจากเรานะคะพูดเกี่ยวกับตลาดโดยภาพรวมเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาไปค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ค่ะถึงเวลาที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเอเชียกันบ้างนะคะเอาละค่ะขอเริ่มต้นที่หน้าแรกเลยนะคะ เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของอัตราการติดเชื้อนะคะ แล้วก็อัตราการเสียชีวิตของโควิด สิบเก้า จากทั้งของทั่วโลกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วยนะคะ จากภาพทางซ้ายมือนะคะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าอัตราการติดเชื้อนะคะ รวมถึงอัตราการเสียชีวิตของโรคโควิด สิบเก้า จากทั่วโลกเนี่ยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยค่อนข้างติดง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยทำให้อัตราการติดเชื้อเนี่ยที่เป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะ พุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยอัตราการเสียชีวิตนะคะเขาเรียกว่าหักหัวลงนั่นเองค่ะ หรือว่ามีการเสียชีวิตค่อนข้างน้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปดูในส่วนของเอเชียแปซิฟิกกันบ้างนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าอัตราการติดเชื้อแล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เป็นในทิศทางเดียวกับของทั่วโลกนั่นเองนะคะ ก็ยังคงอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าต่ำๆอยู่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับหน้าถัดมาบ้างนะคะ ในเรื่องของอัตราการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ทุกท่านจะเห็นได้เลยนะคะว่าเอเชียเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยละค่ะเราเริ่มที่ประเทศแรกกันก่อนเลยนะคะ อย่างจีนนะคะ ฉีดอย่างน้อยหนึ่งโดสนะคะ อยู่ที่ระดับสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกาหลีอยู่ระดับ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ แปดสิบสี่ นะคะ แล้วก็มีมาเลญี่ปุ่นนะคะ ก็ฉีดไปแล้วอย่างน้อยนะคะ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ โดยจากข้อมูลนะคะ ก็มีการบ่งชี้ว่าการ herd immunity เนี่ยนะคะ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการฉีดวัคซีนเนี่ยในระดับที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าสัญญาณโดยภาพรวมของฝากฝั่งเอเชียเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หากต่อไปมีการเกิดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นนะคะ อัตราการเสียชีวิตตรงนี้เนี่ยแน่นอนอาจจะมีการปรับตัวลดลงนะคะ รวมไปถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยโควิด สิบเก้า ก็อาจจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นได้ละค่ะ เราพูดคุยกันในเรื่องของโควิด สิบเก้า ไปแล้วนะคะ รวมไปถึงการฉีดวัคซีนด้วย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจในฝั่งของเอเชียกันดีกว่านะคะ เอาละค่ะ จากหน้านี้นะคะ ก็เป็นการคาดการณ์จากบลูมเบิร์กค่ะ โดยเราค่อยๆไล่สีไปทีละสีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สีฟ้าก่อนนะคะ ก็คือฝั่งฝั่งของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ สีเขียวยุโรปนะคะ สีเขียวน้ำทะเลละกันเนาะ เป็นของญี่ปุ่นค่ะ สุดท้ายนะคะ สีน้ำเงินเป็นของเอเชียที่ไม่รวมญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งต้องยอมรับแบบนี้ค่ะว่าในช่วงของการ เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยทำให้ จี ดี พี ของเอเชียนะคะขยายตัวได้น้อยกว่าของฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะที่ถึงแม้ว่าอัตราการเสียชีวิตหรืออัตราการติดเชื้อเนี่ยจะน้อยลงกว่าของเขาก็ตามนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมในเรื่องของการขยายตัวเศรษฐกิจนะคะเราก็ ต้องยอมแพ้เขาแล้วค่ะเพราะว่าเขาขยายตัวได้มากกว่านั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะจากบลูมเบิร์กที่ได้มีการ forecast เอาไว้นะคะในช่วงไตรมาสสองเป็นต้นไปนะคะในปีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า จี ดี พี ของฝากฝั่งเอเชียเนี่ยจะสามารถกลับมาเติบโตได้มากกว่าระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่าสหรัฐอเมริกายุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นซะอีกค่ะ เอาละค่ะอีกหนึ่งมุมมองที่หยิบยกมาฝากกันนะคะนั่นก็คือในเรื่องของดัชนี พี เอ็ม ไอ นะคะไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตนะคะรวมถึงที่เรียกว่า non manufacturing ด้วยนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะเส้นสีน้ำเงินนะคะก็คือดัชนีภาค พี เอ็ม ไอ ที่เป็นภาคการผลิตของจีนนั่นเองค่ะเราก็จะเห็นได้ว่าณปัจจุบันนะคะก็สามารถที่จะกลับมาอยู่ในโซนที่เรียกว่าขยายตัวหรือว่ามากกว่า ห้าสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจีนรวมไปถึงทั่วโลกก็มีปัญหาในเรื่องของคอขวดอุปทานนะคะแล้วก็ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่มีการเร่งตัวขึ้นมาทำให้ต้นทุนการผลิตต่างๆนานาเนี่ยแพงขึ้นนั่นเองค่ะถึงแม้ว่าภาพรวมเนี่ยจะมีการขยายตัวใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราไปดู segment ย่อยๆนะคะท่านผู้ชมเราก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นยอดสั่งซื้อสินค้าใหม่นะคะหรือว่ายอดสั่งซื้อสินค้าส่งออกแบบนี้นะคะยังคงหดตัวอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาละค่ะอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือตัวของภาคสินเชื่อนะคะอย่าง Credit Impulse นะคะในปีที่แล้วนะคะทุกทุกท่านจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยมีการควบคุมค่อนข้างเยอะมากๆนะคะสำหรับภาคสินเชื่อเนาะทำให้การปล่อยสินเชื่อเนี่ยมีการลดลงไปอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าในปีนี้ค่ะจีนเขาก็ได้ออกมาบอกแล้วนะคะว่าเขาจะมีการปล่อยสินเชื่อให้มากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงอีกหนึ่งแรงผลักดันก็ได้นะคะที่ทำให้เศรษฐกิจจีนมีการกระตุ้นขึ้นมานั่นเองค่ะ เอาละค่ะในส่วนของอีกมุมมองหนึ่งบ้างนะคะเมื่อกี้เราพูดกันไปครบแล้วนะคะอีกหนึ่งมุมมองที่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือในเรื่องของนโยบายการเงินของจีนนั่นเองนะคะเราก็ต้องมาดูกันก่อนเลยนะคะว่าในช่วงปีที่ปลายปีที่แล้วนะคะต้องยอมรับกัน จริงๆเลยค่ะว่าเศรษฐกิจของจีนนะคะโดยภาพรวมเนี่ยออกมาค่อนข้างชะลอตัวนะคะโดยเฉพาะในส่วนของภาคบริโภคนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นยอดขายรถยนต์ส่วนบุคคลที่มีการหดตัวอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายนเลยค่ะรวมไปถึงยอดขายสินค้าออนไลน์ต่างๆด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยทำให้ธนาคารกลางจีนหรือว่า พี บี โอ ซี เนี่ยต้องใช้นโยบายการเงินที่มีลักษณะที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการในเรื่องของปรับลด อาร์ อาร์ แอล พี อาร์ นะคะหรือว่าล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นการปรับลด เอ็ม แอล เอฟ นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งมุมมองบ้างนะคะ เมื่อกี้พูดครบถ้วนกันไปแล้วนะคะ ฝากฝั่งในเรื่องของ valuation บ้าง ทุกท่านอาจจะสงสัยว่า เอ้า แล้ว valuation ของจีนณปัจจุบันรวมไปถึงเอเชียด้วยนะ ว่าตอนนี้เป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ วันนี้หยิบยกมาฝากกันนะคะ ก็คือในเรื่องของ valuation forward พี อี สิบ ปีของแต่ละดัชนีนะคะ วันนี้นำมาฝากกันเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ NASDAQ Stoxx หกร้อย นะคะ ซี เอส ไอ สามร้อย นะคะ แล้วก็มีของไทยด้วย Set Index ฮั่งเส็งนิกเกอินะคะ เซ็นเซกแล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ เอเชียที่ไม่รวมญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะคะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยทางด้านของ FED นะคะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายว่าจะขึ้นกี่ครั้งในปีนี้นะคะ รวมไปถึงการลดขนาดของงบดุลด้วยค่ะทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างผันผวนแล้วก็มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปดู forward พี อี ณ ปัจจุบันนะคะในหลายๆประเทศเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น Stoxx หกร้อย ซี เอส ไอ สามร้อย นะคะนิกเกอิ สองสองห้า ฮั่งเส็ง เอ็ม เอส ซี ไอ เอเชียที่ไม่รวมญี่ปุ่นนะคะที่ณปัจจุบันเนี่ยตัว พี อี นะคะอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยหรือว่าที่เป็นเส้นสีเทาๆตรงนี้แล้วละค่ะ เอาละค่ะเรามาต่อในส่วนของ earnings กันบ้างนะคะ earnings ปีนี้ของเอเชียโดยภาพรวมนะคะก็มีอัตราการเติบโตของกำไรที่เรียกได้ว่าเป็น double digit เลยนะคะนอกจากนี้ประเทศที่ถูกปรับประมาณการกำไรมากที่สุดนะคะคงหนีไม่พ้นฟากฝั่งของอินเดียนะคะที่บวกอยู่ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะญี่ปุ่นนะคะที่บวกมา สี่จุดหนึ่ง นะคะแล้วก็ไต้หวันนั่นเองค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะทาง Principal ก็มีกองทุนนะคะที่อยากมานำเสนออย่างยิ่งเลยแหละค่ะนั่นคือกองเอเชียนะที่เป็น Principal Asia Pacific Dynamic Income Equity Fund นะคะหรือว่า Principal เอ พี ดี ไอ นั่นเองค่ะแน่นอนค่ะว่า Master Fund ของเรานะคะก็ชื่อว่า Principal Asia Pacific Dynamic Income นะคะที่มีการบริหารจัดการโดยบลจ.แม่ของเรานั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเกิดเราไปดูในเรื่องของนโยบายการลงทุนกันบ้างนะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะเห็นได้ว่าแน่นอนค่ะว่ากองทุนของเรานะคะมุ่งเน้นลงทุนในหุ้นคุณภาพดีนะคะที่มี การเติบโตสูงนะคะแล้วก็มีความสามารถในการทำกำไรที่ดีด้วยนะคะประเทศนะคะตรงตรงตัวเลยค่ะประเทศในแถบเอเชียแปซิฟิกที่ไม่รวมญี่ปุ่นนั่นเองนะคะแล้วก็มีการตั้งเป้านะคะกับตัวเองเอาไว้นะว่าจะพยายามทำ absolute return นะคะให้ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีละค่ะท่านผู้ชมค่ะนอกจากนี้นะคะโดยภาพรวมค่ะกองเนี่ยก็ถือหุ้นใน portfolio นะคะโดยเฉลี่ยประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบห้า บริษัทด้วยกันนะคะ ฟากฝั่งของกลยุทธ์การลงทุนกันบ้างค่ะท่านผู้ชมคะเราก็จะเห็นได้ว่ากองทุนนะคะเน้นลงทุนในบริษัทที่มีคุณภาพนะคะเนื่องจากเป็นธุรกิจที่มีความแข็งแกร่งนะคะเป็นผู้ชนะในระยะยาวนะคะรวมไปถึงเขาเรียกว่าเป็นผู้ครอบครองนะคะส่วนแบ่งการตลาดหรือว่ามี market share ที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจด้วยอ่า บริษัทนะคะต้องมีปัจจัยการเติบโตเฉพาะตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง e-commerce นะคะ cloud computing รวมไปถึง Internet of Things ด้วยนะคะและกองทุนหลักนะคะก็มีมุมมองเชิงบวกค่ะต่อประเทศในแถบเอเชียเหนือนะคะออสเตรเลียแล้วก็อินเดียด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะกองทุนหลักเนี่ยก็ล่าสุดนะคะในเดือนธันวาคมเนี่ยค่ะได้มีการเขาเรียก overweight นะคะในฝากฝั่ง semiconductor นะคะรวมไปถึงเรียกได้ว่า communication service แล้วก็ finance ด้วยนะคะ เรามาให้ดูหน้าถัดไปกันบ้างนะคะ นอกจากสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นแล้วเนี่ยนะคะ เราเนี่ยยังคงลงทุนในธีมที่เรียกได้ว่าเป็น disruption นั่นเองนะคะ รวมทั้งหมด หก ธีมด้วยกันนะคะ อย่างแรกก่อนเลยนะคะที่เป็น automobiles เนาะ ซึ่งถ้าเกิดเราลองนึกภาพกันไปนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย automobiles เราจะเป็นรถยนต์สันดาปที่ต้องเติมน้ำมันกันตลอดเลยนะคะ แต่ณปัจจุบันนะคะไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะฝากฝั่งเอเชียเราก็มีการเขาเรียกว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆนั่นเองค่ะ ก็มีการขับเคลื่อนไปในเรื่องของรถยนต์ อี วี อย่างเช่นอ่ะของจีนนะก็จะเป็น XPeng บี วาย ดี นะคะ ของเวียดนามก็อาจจะเป็น VinFast นิกกี้ยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะคะ หรือจะเป็นเขาเรียกว่าธีมที่เกี่ยวกับพลังงานนะคะ เมื่อก่อนก็อาจจะต้องเป็นเกี่ยวกับขุดเจาะน้ำมันนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่าเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของพลังงานสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์ฟาร์มนะคะ ในเรื่องของ พลังงานน้ำต่างๆ เป็นต้นนั่นเองค่ะ อีกธีมหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของร้านโชห่วยนะคะหรือว่า groceries นั่นเองนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไปซื้อของแล้วก็ต้องแวะซูเปอร์อย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ณปัจจุบันเนี่ยทุกท่านก็เห็นแล้วนะคะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวเร่งอีกอย่างนึงนั่นเองนะคะทำให้ประชาชนทุกวันนี้แทบจะไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะคะก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้แล้วนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของ healthcare นั่นเองค่ะเมื่อก่อนเราจะต้องไปโรงพยาบาลอย่างเดียวใช่ไหมคะเจ็บป่วยอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ต้องไปโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยนะคะแต่ณปัจจุบันค่ะทุกท่านคะเรามีแอปพลิเคชันนะคะหรือมีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า telemedicine นั่นเองค่ะอยู่บ้านนะคะท่านก็สามารถคุยกับคุณหมอได้ผ่านมือถือส่วนตัวตัวต่อตัวได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของ Financial Service นั่นเองนะคะเราก็ไม่อาจจะเขาเรียกว่า เปลี่ยนจากการที่จะต้องไปหาธนาคารนะคะก็ มีการชำระเงินออนไลน์มีการจ่ายเงินออนไลน์โอนเงินออนไลน์แบบนี้ได้นั่นเองนะคะอาจจะมีการขับเคลื่อนไปในส่วนของ FinTech นะคะเราก็ Mobile Banking เพิ่มเติมนะคะสุดท้ายค่ะก็จะเป็นธีมในเรื่องของ Manufacturing นะคะหรือว่าภาคการผลิตนั่นเองค่ะเมื่อก่อนนะคะเราก็ต้องใช้แรงงานคนเท่านั้นนะคะแต่ว่าต่อมาเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นเนาะมีการขาดแคลนแรงงานนะคะค่าจ้างแพงแบบนี้นะคะบางท่านก็ติดโควิด สิบเก้า แต่ณปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนผ่านไปนะคะมีการเอาเขาเรียกว่า robot เข้ามาใช้ในโรงงานมากยิ่งขึ้นแบบนี้แหละค่ะ ดังนั้นนะคะในหน้าถัดมาค่ะนิกกี้ขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของผลการดำเนินงานของกองทุนกันบ้างนะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะไม่ว่าโดยภาพรวมนะคะแน่นอนค่ะว่าในระยะสั้นเราไม่ปฏิเสธนะคะว่ากองทุนเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวนะคะแพ้ benchmark บ้างนั่นเองค่ะเพราะว่าแน่นอนค่ะสัดส่วนใหญ่ๆเนี่ยเราลงทุนที่จีนใช่ไหมคะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยจีนเขาเรียกได้ว่ามีมาตรการที่ควบคุมค่อนข้างแน่นทีเดียวเลยนะคะก็ทำให้ตัวกองทุนมีการปรับตัวลงไปนะคะแต่ว่าอย่างไรในระยะยาวนะคะไม่ว่าจะเป็นสามปีนะคะก็สามารถปรับตัวชนะ benchmark ได้ สิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะห้าปีชนะ benchmark ได้ สิบหกจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะหรือแม้กระทั่ง since inception เนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งมาเลยนะคะก็ชนะตัวของ benchmark ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเอาละค่ะเรามาในถึงส่วนของ portfolio ของกองทุนหลักกันบ้างนะคะแน่นอนว่าเราเป็นเขาเรียกว่าไม่ยึดติดกับ benchmark นั่นเองนะคะและกลยุทธ์ของเรานะคะก็เป็นแบบ top down ประกอบกับ bottom up นั่นเองค่ะเป็นแบบสองอย่างเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะเรามาส่วนในรายประเทศกันก่อนเลยนะคะเราจะเห็นได้ว่าเรามีการลงทุนฮ่องกงนะคะที่เป็น portion ใหญ่ที่สุดนะคะประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ในที่นี้เนี่ยต่อให้เป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ถึง สามสิบ นะคะท่านผู้ชมค่ะตามมาด้วยออสเตรเลียนะคะประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะอินเดียนะคะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะนิกกี้ตีกลมๆไว้ให้เนาะมีไต้หวันสิงคโปร์เกาหลีใต้อินโดนีเซียแล้วก็จีนตามลำดับนะคะฟากฝั่ง sector บ้างค่ะอย่างที่ได้เกริ่นนำไปแล้วนะคะว่าเรามีการ overweight ในฝั่งของเซมิคอนดักเตอร์นะคะแน่นอนก็หนีไม่พ้นในกลุ่มของ ไอ ที นะคะที่ณปัจจุบันมีพอชั่นอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะมี Financial นะคะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Industrial ค่ะ Communication Service นะคะแล้วก็ Consumer Discretionary Material Energy ตามลำดับนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาละค่ะในส่วนของหุ้นรายตัวกันบ้างนะคะเรียกได้ว่าเป็น Top สิบ นั่นเองนะคะต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าเราเนี่ยเป็นการลงทุนแบบ High Conviction Portfolio นะคะแล้วก็หุ้นส่วนใหญ่ที่เราลงทุนนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Big Cap เกือบทั้งนั้นเลยนะคะณปัจจุบันนะคะ Portfolio เราก็ถือหุ้นด้วยกันอยู่ ห้าสิบ ตัวนะคะหุ้นตัวแรกก่อนเลยนะคะในส่วนของ Top สิบ นะคะเราก็มีการลงทุนของ ที เอส เอ็ม ซี นะคะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ Samsung Electronics นะคะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมี Tencent ด้วยอ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะมี Techtronic นะคะก็ลงทุนประมาณสัก สามจุดห้า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะมี แอล จี Chem ค่ะ ดี บี เอส Group นะคะ D เอช ดี เอฟ ซี ตามลำดับนั่นเองนะคะทุกท่านจะเห็นได้เลยว่าโดยภาพรวมนะคะสิบตัวเนี่ยเราลงทุนประมาณสัก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะถือว่าเป็นการกระจายการลงทุนที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้น่าจะครบถ้วนเรียบร้อยนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจเปิดบัญชีกองทุนกับเรานะคะหรือว่าสนใจลงทุนผ่านกองทุนของเราค่ะสามารถติดต่อรายละเอียดที่อยู่ตามด้านล่างได้เลยนะคะหรือจะคอมเมนต์ค่ะ inbox กันเข้ามาก็ได้นะคะแน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อท่านกลับไปอย่างแน่นอนเลยละค่ะนอกจากนี้นะคะทุกท่านสามารถลงทุนผ่านแอปพลิเคชันของเราก็ได้นะคะ Principal T Thailand แล้วก็ H Hong Kong ค่ะนอกจากนี้ท่านยังสามารถลงทุนผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งเลยนะคะไม่ว่าจะทั้งทางธนาคารรวมไปถึงบริษัท บริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วประเทศไทยได้เลยละค่ะ เอาละค่ะวันนี้นิกกี้ต้องบอกว่าครบถ้วนเรียบร้อยนะคะสำหรับกองทุนเอเชียของเราค่ะทุกท่านสามารถกลับมาพบกับรายการ Principal Investment Opportunities ได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์เวลา สิบโมงตรงถึง สิบโมงครึ่งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นิกกี้และรายการ Principal รวมไปถึงทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ